สวัสดีค่ะ สวัสดีวันเสาร์นะคะ วันเสาร์วันหยุดทันษา <laughs> สวัสดีค่ะ FC ทุกท่าน สวัสดีนักเรียนที่เคารพรักทุกท่านนะคะ วันนี้เราจะมาเก็บรายละเอียดงานกันนะคะ ก็หลังจากเราติดสร้อยไก่แล้วใช่ไหม เราก็จะมาเก็บรายละเอียดงานนะคะ ก็คือจะเพ้นสีให้สีเสมอ ให้สีเป็นโทนเดียวกันกับ คอไก่ นี่เราติดสร้อยนะคะ เราติดทุก คือทีละเส้นนะคะ งานค่อนข้างละเอียด ให้ด้วยความพลิ้วและความสมจริงนะคะ งานก็ออกมาค่อนข้าง ใช้เวลานิดนึง มันถึงได้ราคาสูง จริงๆแล้วเราสามารถอัพราคาขึ้นได้มากกว่านี้นะคะ แต่เรายังขายราคาเดิมนะคะ แล้วก็ยังสอนเหมือนเดิมนะคะ ยังสอนเหมือนเดิม เนาะ แต่เราจะสลับงานสอนกันไปเรื่อยๆนะคะ เพราะว่ายายโอทำงานฝีมือสอนหลายอย่าง นะคะ ทั้งงานถักงานปั้น งานซิลิโคนนะคะ ตัวนี้เป็นไก่อะไร ไก่แก้บน ไก่ไหว้เจ้าไข่ไอ้ไข่ นะคะ นี่ที่ลูกค้าสั่งมาให้ ขอขนาดเล็กลงกว่าเดิม จากปกติแล้วโอปั้นความสูงอยู่ที่3นิ้วครึ่ง เขาให้ปรับลง เหลือเพียงแค่ไม่เกิน3นิ้ว อย่าโอจัดให้ จะวัดให้ดูนะคะ จะวัดให้ดูนี่นะคะ ไม่เกิน3นิ้วนะคะ ไม่เกิน3นิ้ว <coughs> ไม่เกิน3นิ้วนะคะ ตั้งได้นะคะ ตั้งได้นะคะ บางคนบอกว่าไม่มีฐานตั้งเหรอคะ เขาตั้งด้วยตัวของเขาเองได้นะคะ เดี๋ยวโอจะเก็บรายละเอียดงานให้ดูนะคะ เขาตั้งได้นะ แต่นี่โอนอนลงโชว์ดูให้ดูเฉยๆ เขาตั้งได้นะคะ ตั้งด้วยตัวของเขาเอง ไม่ต้องมีฐานตั้ง นะคะ แล้วก็หางก็ สามารถจัดระเบียบได้ คุณอยากได้หางชี้หางตั้งหรือหางงออะไรเงี้ย คุณก็ได้เลยนะคะ กางออกได้นะคะ ดินเราปั้นจากดินที่แข็งแรง มีความเหนียวทน และที่สำคัญ สมจริงมาก เพราะคุณสามารถกางปีกได้ นะ นี่แบบนี้นะคะ เราสามารถกางได้ คุณอยากได้แบบไหน ก็ตั้งไว้ ตั้งได้นะคะ ตั้งได้ทีนี้โอจะเก็บรายละเอียดงานให้ดูนะคะ แล้วเราอยากจะจัดระเบียบเขาให้หางสวยแค่ไหน เราก็ทำได้นะคะ แบบนี้ มีสอนในกลุ่มเรียนแล้วนะคะ สอนปั้นตุ๊กตานะคะ นี่ เนาะแบบนี้อ่ะ สีขาวไม่ต้องเก็บรายละเอียดเยอะแยะมากมายเพราะเป็นสีขาวนะคะ ก็ตั้งโชว์ไว้เลย ทีนี้เราจะมาเก็บรายละเอียดสีดำ สีดำ คือเราจะเพ้นสีนั่นเองสีที่ใช้ในวันนี้ยายโอก็ ยังใช้เป็นสี อะคริลิก นะคะสีอะคริลิกใช้เพ้นในตัวตุ๊กตา เพราะว่าต้องการความแห้งไว แล้วก็เป็น เหมือนกับเป็นตัวเคลือบ ชั้นหนึ่ง ให้มันมีความเงาความสวยของเขาเอง นะคะ ใช้สีอะคริลิกยี่ห้อนี้นะคะ สีที่โอจะใช้ ตัวนี้ จะต้องใช้สีส้มกับเหลืองเหลืองมะนาวแล้วก็ สีแดงนิดหน่อย นะคะ ก็จะใช้สีอะคริลิกสามารถละลายน้ำได้ นะคะถ้าใครคิดว่า สีอะคริลิก มันแห้งไวไม่สามารถจะระบายได้ทันทำตามวิธีนี้ที่โอ บอกนะคะ ไม่ยากแล้วคุณจะชอบสำหรับคุณแม่นละในการลงสีนะคะแต่ว่าคุณอาจจะเกลี่ยสีไม่ทัน คุณใช้วิธีนี้เลยนี่คือสีเหลืองมะนาวเนาะ ตัวนี้ก็คือใช้เบอร์นี้นะคะเบอร์นี้อ่ะ ก็สีแดงนะคะนิดหน่อยนะคะ แต่เรายังไม่ผสมเยอะนะคะ พู่กันหัวตัด นะคะพู่กันหัวตัด ผมก็จะเอาไปจุ่มน้ำล้างน้ำให้มันอ่อนหน่อย นิดนึงแล้วก็เช็ดให้แห้งก่อนนะคะ นะคะจุ่มน้ำพอให้มันเปียก พู่กันเฉยๆนะคะเพราะว่าสีอะคริลิกบีบออกมาปั๊บมันก็จะผิวมันก็จะแห้งไวนิดนึงแล้วก็มาใส่น้ำหน่อยเราจะได้เกลี่ยทันนั่นเองนี่นะคะ แล้วก็แตะสีแดงมา นี่ นะคะ แดงแตะเยอะไปหน่อยเอาอีก นะคะ แบบนี้นะคะ ปึ๊บปึ๊บ นะคะ แล้วเราก็จะไปลง ที่หาง นะคะ แล้วมันจะมี กาวใช่ไหมสีขาวๆเราก็ทาตรงเนื้อกาว แล้วก็เก็บงาน แบบนี้ ไม่ต้องให้มันแบบเขาเรียก สีส้มทั้งหมดอ่ะมันจะมีเหลืองบ้าง ส้มบ้างขาวบ้างนิดหน่อยประปราย นะคะ นี่นะคะก็จะมีการใส่เหลืองไปหน่อย นะคะจะเป็นแบบนี้ ตัวอื่นด้วย แล้วก็ด้านหน้าด้วย ติดสร้อยด้านหน้าด้วยนะคะ ดูได้เอาไปใช้ได้ใครไม่ได้เรียนก็ใครปั้นเป็นอยู่แล้วเอาเทคนิคการทาสีผสมสีอ่ะรู้สึกว่ามันจะแห้งนะเพราะเราผสมสีมันเหมือนจะแห้งนะคะแล้วก็แตะน้ำนิดนึงแตะน้ำที่ปลายพู่กันนะคะแล้วก็มาแตะที่สีใส่เยอะ นะคะเพราะสีมันจะไม่เข้มข้นแล้วมันจะเป็นจางๆเราต้องมาลงหลายรอบ นะคะเราต้องการความเข้มข้นของสี ปึ๊บแบบนี้สวยจังขอบคุณมากค่ะ ปึ๊บ นะคะ นี่นะคะ เรียบร้อยหนึ่งตัวนะคะ ตัวต่อไปนะคะนี่คือเราเก็บรายละเอียดงานก็จะประมาณนี้ เราก็จะปาดลง เวลาเราเข้าตามซอกหลืบเราก็จะเอียงให้หัวตัดนะคะมัน แหลมๆปลายมันแหลมๆนะเข้าไปด้านใน นี่แล้วก็ตรงสร้อยหลังตรงที่ระหว่างกลางกึ่งกลางเนี้ย เราจะทำให้เป็นลึกลึกแล้วก็ใส่สีเข้มเข้าไปสีเข้มกว่าสีเหลืองก็คือสีส้ม นะคะมันก็จะได้มิติมากขึ้น มันจะคือ ให้เห็นความลึกนั่นเอง นี่อุตะแคงผู้กันปาดลงไป เพื่อจะได้ทาเป็นทางยาวเส้นเล็กๆ นะคะทีนี้ก็มาด้านหน้า ใครสนใจสมัครเรียนได้นะคะอย่าโอเปิดสอนแล้วนะคะไม่ได้กักไปทำขายคนเดียวนะคะ แบ่งความรู้ แล้วก็ เผื่อแผ่อาชีพ แต่มีค่าสมัครเรียนไม่ฟรี นะคะ เก็บรายละเอียดงาน ปึ๊บ ตัวที่2เสร็จเรียบร้อย แต่เดี๋ยวต้องให้มีแบบมีสีเหลืองแลบๆหน่อย คือไม่ส้มทั้งหมดไงคะ แล้วก็จะสีเหลือง สีอะคริลิกมันดีตรงนี้แหละ มันแห้งไวเราจับสัมผัสมันได้ ต่อไปตัวที่3นะคะ ตัวไหนยังไม่แห้งก็ตั้งห่างๆหน่อย เดี๋ยว มันจะเผลอไปโดนสีขาว เอานอนลอยตรงนี้หลบ <laughs> ต่อค่ะ เอามันเหมือนจะแห้งแล้วก็แตะน้ำนิดนึง แล้วก็มาผสม ถ้าเราปาดในมุมกว้าง เราก็จะใช้แบนๆอย่างนี้นะคะ ทำพู่กันปากบานๆ แล้วก็เกี่ยให้ไปทาง เรียกไปด้านแคบ นี่ปลายแหลมเนี่ยมันจะแคบๆใช่ไหม แล้วทีนี้ในร่องเราก็จะใช้ ปลายพู่กันปึ๊บ เราใช้กาว ลาเทกมันจะมีคราบสีขาวเวลาแห้งเราก็เก็บด้วยสี สีที่ใช้ก็เป็นสีอะคริลิก นะคะ คือใครทำเก่งทำเป็นอยู่แล้วก็ไม่ต้องทนดูนะคะ เพราะมันจะเกิดอาการแบบว่าหมั่นไส้คนสอน นะคะก็เอาสีเหลือง มาลงประปราย เหลืองไม่พอนะ แล้วเราจะมาลงสีขาวอีกทีนึงให้เป็นเส้นๆประปรายเหมือนกัน นี่ เรียบร้อยค่ะ ตัวที่3ทีนี้นะคะ เดี๋ยวเราเอาร่องลึกก่อน ร่องลึก มันแห้ง น้ำแตะหน่อย สีแดงมานิดผสมให้มันเข้มๆ ออกส้มเยอะหน่อย แล้วก็ มาระบาย เรียบร้อยนะคะ ได้มิติเพิ่มขึ้น ทีนี้เราก็จะมาเพิ่มความสมจริงให้กับเขาอีก คือจะใช้สีขาวนะคะ ลากเส้น โอก็จะใช้พู่กันที่ เล็กลง และยังจะใช้สีอะคริลิกเพราะแห้งไว แต่บางคนบอกแห้งไวทาไม่ทันก็อย่างที่บอกนะคะ ใส่น้ำ มันจะได้ปาดสวย แล้วก็ใส่น้ำนิดนึง ให้พู่กันเปียก เอาแค่จุ่มให้พู่กันเปียกหน่อยนึง แล้วเราก็จะมาทำการ ลากเส้น ไม่ต้องเยอะ ขอบคุณมากค่ะ สวยค่ะ ขอบคุณค่ะ คุณกาแฟสด 2 in 1 ของเราก็คือจะเขาเรียกสร้างความสมจริงหรือให้มันได้มิติมากขึ้น เพราะไก่อ่ะ เขาไม่ได้มีสีเหลืองทองทั้งหมด ด้านหน้ามันจะสีเหลืองทองแต่หางสร้อยเขามันจะเป็นประมาณนี้ โอเค ตัวต่อไป ลากเส้นนะคะ เอาแค่ปลายพู่กันนะคะ ตวัดตวัด ใช้นิ้วเราอีก นิ้วก้อยเป็นตัวพยุง สปริงเขายกตัวพู่กันขึ้น มันจะช่วยในการลงน้ำหนัก ไม่ลงเยอะ ถ้าลงเยอะปั๊บนะคะ มันก็จะเป็นเส้นใหญ่ ลากเป็นเส้น ไม่ต้องเยอะ ตัวสุดท้าย สีจะแห้งอีกแล้ว แตะน้ำหน่อยนึง ถ้าเราไม่แตะน้ำ มันก็จะเป็นระบายไม่เนียน ระบายไม่สวย ไม่ลื่น ถ้าเราแตะน้ำหน่อยเดียว มันก็จะลื่นและระบายง่าย บางคนก็จะใช้ปากกาช่วยคือปากกา เจล ทำไมต้องปากกาเจล เวลาเราพ่นสีเคลือบเงา เนื้อสีมันจะไม่กระจาย จะไม่เลอะ นะคะ เรียบร้อยค่ะ นี้เราก็จะไปพ่นเคลือบเงานะคะ แล้วเราก็จะมาดูความสมบูรณ์แบบของ ไก่ ไหว้แก้บนไอ้ไข่ กัน นะคะ ขอบคุณมากนะคะ ทีนี้สวยงามแล้วค่ะ สมจริงแล้ว เดี๋ยวให้ดู ว่าเรา เก็บรายละเอียดงาน นะคะ แบบนี้ ไม่พอแค่นี้นะคะ ยายโอยังจะ คือลงสีแล้ว แล้วก็จะมาเคลือบสีทองอีกทีหนึ่ง นะคะ สีทองแบบใส โอเคค่ะ ขอบคุณมากนะคะ ใครสนใจสั่งปั้นได้นะคะ ตัวละ300 บาท นะคะ ถ้าคุณคิดว่าตัวละ300แพงไป มาเรียนปั้น ค่าปั้น ค่าสอนปั้น 300 บาท คุณสามารถปั้นได้หลายๆตัว คุ้มแน่นอน ถ้าคุณสั่งเป็นคู่นะคะ ไม่ว่าคุณจะสั่งคู่ สีดำ หรือคู่ขาวดำ ก็คู่ละ500 ค่าส่ง50 บาท จัดส่งภายใน1สัปดาห์ เพราะงานมันค่อยๆทำ แล้วก็ตากแห้ง แล้วก็เคลือบเงา ค่อนข้างละเอียดนิดนึงนะคะ ติดขนทีละเส้นด้วย นะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ สมัครเรียนแค่ปั้นไก่นะ300นะคะ แต่ถ้าสมัครเรียนปั้นตุ๊กตาน่ะ10 ชนิดน่ะ ไม่แน่ใจว่า ตอนนี้ราคาเท่าไหร่แล้ว นะคะ ตุ๊กตาหลายๆแบบ ใครสนใจก็ทักแชทมานะคะ สวัสดีค่ะ